สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแอนมีเมนูคีโตนำมาฝากกันนะคะ เป็นแฮมชีสมัฟฟินนะคะ ที่มีกลิ่นกระเทียมหอมๆกันด้วยนะคะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยการตอกไข่ลงไปในชามผสมนะคะ วันนี้แอนมี ทั้งหมด 4 ฟองด้วยกัน เสร็จแล้วตีไข่ให้เข้ากันก่อนค่ะ จริงๆเมนูนี้ใช้แค่ตะกร้อมือก็ใช้ได้นะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะ ค่อยๆเทเนยละลายลงไปนะคะ เพราะว่าเนยเขายังมีความร้อนอยู่นะ แต่สำหรับใครที่เนี่ยแบบคนที่ใจร้อนแบบแอนนะก็ค่อยๆเทลงไป แต่ว่าใครที่มีเวลาพักให้เนยเขา เย็นสนิทแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปโครมเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือเนยเขายังร้อนๆอยู่มากนะคะ ก็เลยจะค่อยๆใส่ลงไป ผสมเนยกับไข่ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่ ซาวครีมลงไปนะคะนี่นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีซาวครีมนะคะ ก็ใช้โยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตแทนก็ได้นะ แต่ว่า แอนก็แนะนำให้ใช้ซาวครีมดีกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสก็แตกต่างกันอยู่นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตีให้เข้ากันนะ อย่าให้เหลือซาวครีมที่แบบว่าเป็นก้อนๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มใส่ส่วนของแห้งลงไปนะคะ เริ่มจากส่วนนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์ป่นค่ะ ใส่ลงไปเลย ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ อันนี้ก็จะเป็น กระเทียมผงนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้กระเทียมผงนะ ก็ใช้กระเทียมสดแบบกลีบใหญ่นะคะ บดให้ละเอียดประมาณ 5 กลีบค่ะ อันนี้จะเป็นพาสเล่แห้งค่ะ ตีให้เข้ากัน ใช้สปีดต่ำก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็จะนำเอา มอซซาเรลลาชีสนะคะ แบบขูดนะ ใส่ลงไปเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีส่วนผสมสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นแฮมค่ะ ชิ้นแฮมนะแอนก็จะหั่นให้เขา อยู่ที่ชิ้นประมาณเท่านี้นะคุณผู้ชม นี่นะคะ ก็จะใส่ลงไปก็จะหนาๆหน่อยนะ จะไม่เป็นแฮมชิ้นบางๆนะคะ ใส่ลงไปเลย สำหรับใครที่ใช้แฮมชิ้นหนากว่านี้นะ ก็นำไปนึ่งหรือว่าใส่ไมโครเวฟให้เขาสุกๆสักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วค่อยเอามาผสม แต่สำหรับใครที่ชิ้นบางๆนะคะ ก็ผสมลงไปเลยก็ได้ค่ะ โอเค แค่นี้ส่วนผสมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยมัฟฟินกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแอนก็ได้เตรียมถ้วยมัฟฟินนะ ขนาด 6.5 คูณ 5 คูณ 4.5 เซนติเมตรนะคะ คาดว่าน่าจะได้ประมาณโหลหนึ่ง12 ชิ้นนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่ ไปตักกันเลยดีกว่านะ แอนจะใช้สกู๊ปไอศครีมนะคะ ตักใส่พิมพ์นะ อันนึงก็น่าจะประมาณ 2 สกู๊ป คิดว่านะคะ ใช้สกู๊ปไอศครีมก็จะทำให้การ ตักใส่พิมพ์ของเราเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีก็ใช้ช้อนตักใส่ก็ได้นะ เอาล่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมเราก็จะเกลี่ยหน้าเขาสักหน่อยนะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเขา เรียบเสมอกันนะคะ ไม่ให้มีโพรงด้านในนะคะ ใช้วิธีกระแทกกระแทกเอาก็ได้นะ เอาล่ะ อันนี้เป็น option นะคุณผู้ชม แอนก็จะท็อปปิ้งเขาด้วยชีสนะคะ เพิ่มด้วยนะคะ เขาจะได้มีหน้าตา ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แอนจะใช้เหมือนเป็น four cheese อะค่ะ ที่มีชีสสีต่างๆกันนะคะ top ลงไป ก็จะมีส่วนของมอสซาเรลล่าเชดดาร์ชีสแบบนี้นะคะ เขาจะได้สวยๆ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้อง top ก็ได้นะ top แบบมอสซาเรลล่าอย่างเดียวก็ได้นะคะ ยังไงก็ได้ โอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วค่ะ เรานำเข้าอบกันเลยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมน้องออกจากเตามาแล้วหอมมากหอมสุดหอมมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดูน้องกันเลยนะคะ ไม่รอให้เย็นแล้วเพราะว่ามัฟฟินแบบนี้นะก็ควรจะทานตอนที่ร้อนๆใช่ไหมคะ เอาละเรามาหั่นดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าน้องมัฟฟินของเรานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง หั่นทั้งพิมพ์เลยนะ จะได้ดูว่าตรงกลางเนี่ย เขาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนี่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade ค่ะ ก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แอนด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ